สวัสดีครับ
1478
ช่องของเราเองวันนี้เราจะมาถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างประหยัดด้วยงบ170 บาทเท่านั้น มีน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเครื่อง เลยใช้เน่าจริงๆก่อนอื่นให้ดูอันนี้คือเราต้องหมุนก่อน ไหมนะหรือช่างพี่คนไหนรู้ก็บอกผมด้วยนะผมทำครั้งแรก นะครับ แล้วก็ดูตัวเกลียวของน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้
ลองทายให้ดูหน่อยนะครับแล้วตัวล่างก็คือตัวนี้
โอเค เราก็จะหมุน แล้วเราก็ต้องเตรียมใส่ ไอตัวน้ำมันใช้แล้วด้วย ไม่ใช่ อุ้ยแน่น โอ้สุดยอดมาก หน้าเขียวมาแล้วนะ แล้วก็ใช้นิ้วหมุนเนี่ย
เอากล้องครับแล้วก็ใช้นิ้ว หมุนหมุนโอเคมาเราจะลอง ลงเลยว่าลงแล้วครับ
เหมือนขาตั้งมันกั้นไว้อะไม่เป็นไรหรอก อันนี้เป็นการถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งแรกนะครับก็ขับไปแล้วประมาณ 3,500 กิโลเมตร ไม่รู้ไงนึกว่าพันกิโล ดำปีครับ ไม่ลงด้วย เดี๋ยว ลงปะ โอ้ได้อยู่เดี๋ยว คุณพระช่วย นี่แหละ ไม่มีใครรู้หรอก
เพราะว่าจะเป็นเลือดหมาเดี๋ยวค่อยเอาดินมาโปะแล้ว ค่อยฉีด
อุ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ในหม้อนะ
ที่6 <laughs> ต่อไปคือ น้ำมันเฟืองท้าย นะครับ ตรงนี้เนี่ย อธิบายก่อนนะอันนี้ คือเราจะเติมเข้าไป อันนี้คืออันที่ถ่ายออกไม่งงนะ แต่ผมงง เดี๋ยวเราจะแกะ ก่อน
ความที่มันอยู่ตรงนี้แหละ ตรงที่แกะไม่เป็นก็คือ นี่แหละ
ทันจิโร่ได้แล้วครับแล้วก็หมุน
ถ้ามันดำแสดงว่ามันแบบโดนใช้งานมาหนักมาก
ใช่ไหม ใช่ นี่ ถ้ามีงบเยอะนะ ก็เปลี่ยนบ่อยๆ แล้วก็รอแล้วตอนนี้ฝนก็ตก3 นาที กลับคืน
ต้องหมุนกลับคืน เฮ้ย งัดลง
สุวรรณดีเซล แล้วก็ไขช่วงบนออกนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายที่เราใช้เป็นของ โมโตสปอนเซอร์ต้องเข้านะครับ มันจะมีคู่มือบอกเป็นภาษาไทยภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษายางอังกฤษเกาหลีก็มีเก็บให้ห่างจากมือเด็ก
โมโต้ น้ำมันเครื่องชิมาโอช่วงหนาวโซ่ ชั่วโมงโค
ประมาณนั้นครับ เป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ แล้วก็จุ๊บเข้าไป แล้วก็บีบครับ ค่อยๆ ไม่ต้องรีบ แล้วถ้ารีบก็ทำตั้งแต่เมื่อวาน ฟังเสียง หมดละ
อันนี้ให้หมุนหมุนหมุนคนมาไหนให้หมุน
นี่ เป็นมุมกล้องแปลกๆมากเลย จากนั้นเราจะไขไอ้นี่กลับคืน
หมุน
ไปทำบ่อยๆ อุ้ย อุ้ย ว่ายมันลื่นๆ ให้แน่น อ๋อ โอเค ฝนจะตก นี่ใส่อย่างนี้ก็แกะ ไม่สปอนซื้อเอง ไม่ไทยอินให้ เอามันหมุนเปิดได้เลยไม่ต้องดึงสลักนี่หว่า โอ้จอาร์บาลโอ้จอาร์บาล แล้วก็ดึงสลักขึ้นมา นี่ แล้วก็เทลงไปเลย คิดว่ามันจะหกไหม แล้วก็
หมดละจะหมดละ
ถ้ามั่นใจในแรงของตัวเองก็ใช้นิ้วนี่แหละ เรียบร้อย และนี่ก็คือการถ่ายน้ำมันเครื่องเองที่บ้านด้วยงบ 170 บาทครับ ฝากติดตามช่องของสุวรรณด้วย วันนี้ ก็กล่าวคำว่า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
พัมพะดำพัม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 พะดำพัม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